ก็มันเป็นอาหารประจำชาติเนาะ กึ๊ดหยังบ่ออกก็ลาบไว้ก่อนครับ อาหารประจำชาติของภาคเหนือครับ ก่อนอื่นนี่เฮาจะลาบจะซ้านี่เฮาต้องเอาจิ๊นของเฮาไปล้างก่อนนะครับ ตังเหนือนี่เปิ้นจะมักจิ๊นควายกันนะครับ จิ๊นงัวเปิ้นจะบ่ค่อยกินกัน บางคนก็แป้เนาะ นะครับ นะ เฮาต้องล้างทำความสะอาดให้ก่อนนะครับเนาะ บ่ต้องกลัวว่ามันจะจืดจะชืดนะ เดี๋ยวเฮาจะไปเยียะสีสันให้มันเองนะครับ เฮาล้างเฮาซ่วยเสร็จแล้วเครื่องในเฮาจะมาต้มนะครับ รวมถึงน้ำเพี้ยนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะ คือความฮ้อนฆ่าเชื้อโรคมันเหียน้อยนะครับ น้ำเพี้ย โดยเฉพาะน้ำเพี้ยเนาะ นะครับ นะ เปิดไฟตั้งหม้อเลยนะครับ ก็ใส่ข่าเหียน้อย เอ้ย ใส่จะไคร้เหียน้อยนะครับ ตะไคร้นะครับ นะ ไปดับคาวมันเหียน้อยนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็จะมาแต่งจิ๊นเฮาครับ เนี่ย เอาพังผืด เอาเส้น เอาเอ็นมันออกก่อนนะครับ หมู่นี้นะครับ นะ ลาบไปแล้วมัน เอ่อ จิ๊นเฮาตี้ได้นะ มันจะบ่เนียนนะครับ เฮาต้องไส้ออกเหียก่อนนะครับ หมู่เอ็น หมู่เส้นเอ็น หมู่พังผืดเนี่ย ตี้มันติดนะ ติดกันเป็นเตี้ยเป็นเยื่อเนี่ยนะครับ เฮาต้องไส้จิ๊น หลังจากนั้นเฮาก็มาซอยครับ เพื่อให้มันลาบง่ายเนาะ ยิ่งตี๋นน้อยเต้าใด เฮาซอยตี๋นน้อยเต้าใด มันก็จะลาบง่ายเต้าอั้นครับ ซอยหื้อหมดนะครับ จากนั้นเฮาก็จะเอานี่ครับ อะหยังก็ ใบผักไผ่นะครับ นะ มาลาบตวยนะครับ ดับคาวมันหน้อยนะครับ แต่จริงจิ๊นควา จิ๊นควายนี่มันบ่ค่อยคาวเต้าใดนะครับ บ่เหมือนจิ๊นงัวนะ จิ๊นงัวจะมีกลิ่นฉุนนะครับ นะครับ สีตี้มันบ่แดงจืดๆเนี่ยบ่ต้องกลัวครับ เฮา เดี๋ยวเฮาจะเอาเลือดก้อนเนี่ยมาลาบตวยครับ เดี๋ยวรับรองได้สีตี้แดงแป๊ดนะครับ นะ สะใจแน่นอนครับ ได้สีตี้น่ากินนะครับ นี่เห็นบ่ครับ เนี่ย ลาบไปลาบมาครับ จากจิ๊นจืดๆเมื่อกี้ครับ สีสันเริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้ เราลาบไปเรื่อยๆ เฮาลาบเลือกๆนะครับ วันนี้เฮาจะลาบเหนียวหน้อยนะครับ นะ เพื่อเฮาเพิ่มความเหนียวเนี่ย เฮาจะใส่เกลือลงไปนะครับ นะ ใครอยากได้ลาบตี้มันเหนียวๆนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับนะครับ ก็คือการเติมเกลือลงไปนะครับ ระหว่างตี้เฮาลาบเนาะ จะใส่เกลือลงไป เฮาก็ลาบแหมกำนะครับ หื้อมันจิ๊นมันละเอียดที่สุดนะครับ เนี่ย อันเนี้ยมาบลืนได้เลยนะครับ บ่ต้องเคี่ยวนะครับ <laughs> นะ มา เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเฮาจะไปเตรียมเครื่องปรุงนะครับ แล้วก็เตรียมผักเตรียมครัวเนาะ เอามาใส่นะครับ ได้ละของเฮานะครับ เอาไปใส่ชามรอไว้ก่อนนะครับ นะ ขออนุญาตพากย์เป็นภาษาเหนือเนาะนะครับ นะ ใครฟังบ่ฮู้เรื่องก็คอมเมนต์มาเด้อนะครับ นะ ได้ละนะครับ แดงแป๊ดนะครับ สี นะ จากนั้นก็มาซอยเครื่องในครับ ไอ้ตัวเครื่องในเนี่ย เฮาจะเลิบเอาเตื้อตังในนะครับ นะ ตี้มันเป็นเยื่อตังในออกให้ก่อนนะครับ มันจะมีขี้ มันจะมีขี้เพี้ยขี้หยังติดเนาะ เฮาจะเลือบทำความสะอาดให้ก่อนนะครับ อย่างอื่นนี่สุกหมด ยกเว้นตับเนาะ ตับมันจะเป็นตับดิบนะครับ จากนั้นก็มาเตรียมผักครับ ตี้เฮาจะเอาไว้ใส่โรยหน้านะครับ ก็จะมีหอมป้อมนะ ใบหอมนะครับ แล้วก็ผักไผ่เนาะ ผักสะระแหน่นะครับ หรือว่าหอมด้วนบ้านเฮาเนี่ยครับก็เอามาซอยให้น้อยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เมลูนนะครับ นะเพื่อเพิ่มความหอมดับกลิ่นคาวได้ตัวนะครับ พวกผักหมูนี่นะครับ จะเอากับก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็นผักไผ่ นะครับผักไผ่กับหอมด้วนนะครับก็เอามาซอยให้น้อยนะครับตัวนี้เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะครับจากนั้นเราจะมาตำเครื่องนะครับเนื่องจากพริกลาบที่เขาซื้อมาวันนี้เนี่ยมันบ่มีหมูหมะแขวนนะครับ เขาก็เลยต้องเอามาตำใส่แม่ลุ้นนะครับก็จะมีข่าหอมเตียมมะแขวนนะคั่วสูนกันนะครับแล้วก็เอามาตำนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสำคัญครับเขาก็จะมาเริ่มปรุงนะครับผมจะปรุงนะครับจะเททุกอย่างใส่ในเลือดก่อนนะครับ มะแขวนที่เขาตำเมื่อกี้นะครับพริกลาบนะครับ ใส่เกลือผงชูรสแค่นี้นะครับแล้วก็น้ำเพี้ยนะครับที่เขาต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเอารอมันเย็นก่อนนะครับก็เอามาใส่นะครับทำอันเลือดเขามันจะกลายเปลี่ยนสีไปเหียนะครับเอารอมันเย็นก่อนตัวนี้นะพักไว้สักครู่นะครับ เนี่ย นะครับแล้วเราก็จะปรุงรสนะครับด้วยเกลือกับผงชูรสนะแค่นั้นนะครับมันมีอย่างอื่นนะ นะครับนะลองพอตนานะครับสูตรนี้ รับรองล้ำแน่นอนนะครับ เนี่ยใส่แค่เกลือนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ผงชูรสแค่นั้นนะครับแล้วก็กลนนะครับให้ทุกอย่างมันละลายนะครับถ้าเราปรุงแบบนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราเวลาเราไปกลนเนี่ยมันจะเข้ากันได้ง่ายนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการกลนนะครับมันจะง่ายมากนะครับ มันจะเข้ากันได้ดีกว่านะครับที่เราไปปรุงนะครับในตัวตอนเรากลนเลยนะครับอันนั้นมันจะค้อนไปตีไปตีเนาะเกลือก็จะค้อนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราละลายเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วก็เทลงไปเลย เนี่ยนะครับแล้วก็น้ำเยอะๆนี่ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเรากลนไปกลนมามันจะเข้าในเนื้อในจีนเขาตีเขาลาบนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ยขั้นแรกก็ค่อยๆกลนก่อนนะครับเห็นไหมครับมันจะเข้ากันได้ง่ายนะครับแล้วก็มันจะซึมเข้าไป นะครับ ทุกอนูนะครับของจีนเลยนะครับนะไม่ต้องกลัวนะครับเข้ากันง่ายนะครับเราก็กลนไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็บริหารมือหน่อยเถอะนะ นะครับ เล่นข้อหน่อยนะคนนี้ <laughs> ต้องขนข้อใหญ่ๆนะสลาลาบนะครับโอ้โหนี่นะครับหมุนๆให้น้อยนะครับแล้วแต่ลีลาไข่เลยไข่จะกลนจะได้ให้มันเข้าเร็วนะครับ แต่ถ้าทำแบบผมเนี่ยเข้าเร็วแน่นอนนะครับนะเพราะว่า ทุกอย่างมันละลายไปกับน้ำเลือดมันละนะครับ เนี่ยเราก็แค่กลนนะครับคือน้ำมันเข้านะกับเนื้อเนาะนะครับเนี่ยคนไปคนมาแบบ เหมือนน้อยขั้นตอนนี้นะครับนะได้เริ่มได้แล้วเห็นไหมครับเนี่ยเหมาะครับเนี่ยลองไปย่าไปแปลงกันดูครับบ่ยากนะครับลาบเนื้อเนี่ยมันจะเนียนน้อยนะครับนะเสร็จแล้วก็จิ้มพอครับ นะจางเค็มนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกลือเนาะกับพริกนะฮะ อันนี้ผมจะบ่ค่อยทำเผ็ดนะครับเพราะเผื่อคนเฒ่าเนาะคนเฒ่าบ่ค่อยกินเผ็ดนะครับ ถ้าผมเองเนี่ยก็ใส่ไม่หักกับพริกนะ นะครับอันนี้ละมันจางเกลือน้อยนะครับเราก็เอามาใส่เติมนะทีหลังนะครับ แค่นี้ก็ได้ละ นะครับ มา ลาบควายเหมาะๆนะครับนี่บ่าเหนียวนึกๆนะเหนียวนุ่ยๆนะครับบ่ค่อยเหนียวตัวใดหน้ามันนักไปหน่อย ครับ ถ้าเหนียวเราต้องเติมเกลือหน่อยเดี๋ยวมันจะเค็มล่ำเนาะ นะครับ มา เสร็จแล้วเราก็เอาผักนะครับที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับเอามาใส่ นะครับแล้วก็กลนแหมกำหนึ่ง ครับ กล้องกระสัน <laughs> ไปต่ำใส่มันนะกล้อง นะครับเนี่ยแล้วก็กลนนะครับ กลนไปเรื่อยๆให้ผักมันเข้านะครับแค่นี้ นะครับ ได้แล้วนะครับลาบควายนะครับนะสูตรเมืองเหนือสูตร จาโลดนะครับ นะ คนเมืองนี่ถ้าแย่ลาบบ่จ้างนี่ยังบ่ใจคนเมืองนะครับเนาะนี่มา ครับตักจัดเสิร์ฟใส่จาน เสร็จแล้วก็อัญเชิญครับนะข้าวเหนียวอุ่นๆฮ้อนๆมา องลงควายนอนครับ โหวตเข้ามา ปะ เออมันเหมาะแต่ครับเนาะบ่ได้กินฟังตายนะผมว่าเนี่ยกับหอมเตรียมกับพริกแดงน้อยนะครับมันถึงเหมาะไข่มากขมก็ใส่ดีเอาเนอะครับนี่นะนะอันนี้จะเผื่อไว้ก่อนนะครับบ่ใส่เตือนะถ้ามากขมเดี๋ยวเติมเป็นลุ้นได้ครับป้าเด้อบ่ได้กินนี่ฟังตายเตือ